คนไทยรู้ไหมครับว่า S&P 500อ่ะคือตลาด คุณต้องชนะตลาดให้ได้
อืม
แต่ถ้าคุณมีกองทุนและกองทุนคุณชนะ S&P ไม่ได้คำถามผมคือว่าทำไมคุณไม่ซื้อ S&P ไปเลย ถ้าคุณยังไม่เข้าใจว่าอะไรคือ
อืม
S&P เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
อืม
จำนวนบริษัทที่มีรายได้ 1,000 ล้านสหรัฐต่อปีนะ
อืม
มีแค่ 20,000 บริษัท
น้อยนะอืม
แต่ S&P อ่ะ
อืม
คือ 500 ใน 20,000 นี้
อืม
คือ S&P คือ the best of the best of the best อ่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าคุณลงทุนกับ S&P ระยะยาวคุณไม่มีทางแพ้ เอาแค่ 5 ปีนะ S&P โต 120%ก็แปลว่าถ้า 5 ปีที่ผ่านมากำไรของคุณไม่ใช่ 120%อ่ะ
อืม
คุณจนลง
ใช่ใช่
คุณจนลง
อืม
นี่ผมยังไม่เอาคือตราสารหนี้ยังเป็น lower tier นะ แต่คุณต้องชนะ S&P ให้ได้
ใช่จริงๆอย่างน้อยคุณจะต้องได้ประมาณเนี้ย
ใช่
ไม่ควรน้อยกว่านี้เนาะ
แต่วันนี้สิ่งที่ผมไม่เข้าใจคืออย่างนี้พี่พอวันนี้ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงยังมีคนบริหารกองทุน
อืม
ที่ผมต้องจ่ายค่า fee เขา
อืม
ได้น้อยกว่า S&P มันเปรียบเทียบเหมือนกับว่า
มีเยอะด้วย
มันเปรียบเทียบเหมือนว่า ผมมีปลาดิบปกติอ่ะผมหั่นกินเองอ่ะมันอร่อยละแต่หาคนอีกคนหนึ่งผัดให้ผมผมต้องจ่ายค่าผัดให้เขานะ
อืม
แต่มันอร่อยน้อยกว่า
อืม
คำถามคือทำไม และวันเนี้ยครับพี่พอสังคมเราไปถึงขั้นไหนรู้ป่ะ
ครับ
มันไปถึงขั้นที่ว่าคนบริหารกองทุนอ่ะขึ้นเวทีขึ้นจอใหญ่บอกว่าเขาต่ำกว่า S&P นิดนึง แต่สูงกว่าเซ็ตนะ ของเขาดี เขายังกล้านำเสนอแบบนี้
ชนะเอา
จริงผมเห็นกับตาเลย
เออ บอกว่าฉันชนะเซต
แต่แพ้ S&P
แต่แพ้ S&P โอเคแพ้ S&P
ยั งกล้านำเสนอคุณรู้ไหมครับว่าถ้าอยู่อเมริกาและคุณนำเสนออย่างเงี้ยคุณถูกไล่ออกนะ คุณจะไม่กล้านำเสนอด้วยมันน่าละอาย
อืม
มันเป็นเรื่องน่าละอายในการนำเสนอว่าคุณแพ้ S&P มันไม่ควรเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจ
อืม
ถ้าคุณในกองทุนชนะ
ใช่
S&P ไม่ได้คุณไม่ควรมีตัวตน
อืม อืมใช่
Spirit
ใช่ hedge fund ที่แพ้ S&P นานๆก็อยู่ก็ no longer exist อ่ะ
แต่บ้านเราถามพี่พอเลยมีกองทุนกี่อันชนะ
อืมอืม
S&P
โอ้
That's the problem
อืม
ปัญหามาก ๆ เลยนะ
ถ้าเอามากางจริงๆพี่ว่าถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ยน่าจะมีพันกองทุนไหมเมืองไทย
ผมอ่ะ
within Thailand นะพี่ว่ามีเป็นพันนะพี่ว่าจริงๆชนะไม่เกิน50อาจจะน้อยกว่านั้นด้วย
ใช่ น้อยน้อยกว่า
น้อยกว่านั้น
และผมรู้สึกว่ามันแปลก
อืม
มันแปลกที่คนไทยไม่รู้สิทธิ์ตัวเองอะทำให้สิ่งที่ผมโกรธมากๆนะพี่บอคือวิธีในการหาเงินตลาดหุ้นผมบอกคนไทยตลอดเวลา
อืม
มันเรื่องง่ายโคตร ง่ายโคตร ปิดหูปิดตา คุณลงทุน S&P 10 ปียังไงคุณได้กำไร ปิดหูปิดตาเลย มันง่ายโคตร